นี่ครับตอนใหญ่ๆเลยครับนี่ ปลาสดๆจากห้วย
อ้าว
มากเลยครับ ดูครับเพื่อนๆครับโอ้โหนี่ครับ
โอ้ เอาประสงค์เลย
เนาะ
อยู่กลางครับนี่พอ
เรียบอยู่กลางอ่ะพอแซ่บหลาย
คลังครับแซ่บลายครับ
หมด
แซ่บอีหลีครับ
หมดไป
อุ๊บปลาสูตรอ๋องโคลนตมครับ
ข้าวเหนียวไปสองห่อแล้ว
ดูสารรูปครับของเจ้าของ <laughs> เจ้าของสูตรครับ
เอาประสงค์เลยเนี่ย
เข่ามดดุงครับนี่เข่าเหนียวร้อนๆครับ
แซ่บหลาย
โอ้ยแซ่บอีหลี
เนี่ยเบิ่งสมาชิกก็ โอ้ สวัสดีครับ
อ๋องโคลนตมครับ เจ้าของช่อง YouTube ครับอ๋องโคลนตม ครับผม นี่ครับพ่อครัวประจำสำนักงานครับ ขาดไม่ได้ครับ วันไหนขาดอ๋องโคลนตมเนี่ย เพื่อนร่วมงานเนี่ยไม่มีอันจะกินครับ <laughs> ไม่รู้จะกินอะไรครับกินไม่ออก นี่ครับคุณเนี่ยขาดไม่ได้ครับ นี่ครับมาดูขั้นตอนการทำของคุณอ๋องโคลนตมครับ
เกิดจากดินครับ
เป็นพ่อครัวครับผม
ขนาดเป็นพ่อครัวขนาดนี้ยังหา
หาเมียไม่ได้ครับ ไม่รู้เขาจะเรียกอะไร โอเคครับนี่นอกประเด็นครับผม อันนี้จะเป็นปลาสดๆเลยเพื่อนๆตักมาตะกี้เลยครับเนี่ยสดๆครับ นี่ล้างน้ำแล้วครับ4 รอบ นี่ครับมาดูวิธีการทำครับ นี่ครับอ๋องโคลนตมครับพ่อครัวหัวป่า กำลังคลุกส่วนผสมอยู่ครับส่วนผสมนี้จะมีอะไรบ้างครับ คุณอ๋องโคลนตมครับมีอะไรบ้างครับ
มีหอมกับพริกครับ
หัวหอมกับพริก
ครับ
แดงแล้วก็
ตะไคร้ครับ
ตะไคร้ครับโอ้ข่าไม่มีเนาะ
ไม่มีครับไม่ใส่ครับ
โอ้สูตรฉบับของอีสานบ้านเราครับ นี่ครับ ก็เอามาใส่เลยครับนี่ เทใส่เลยครับเทใส่ในหม้อเลยครับ บ้านเลยครับ ครับ ที่ขาดไม่ได้เลยครับปลาร้าครับผมปลาร้า
ที่ขาดไม่ได้คือเบียร์
ครับสูตรอีสานบ้านเราครับ ต้องมีปลาร้าเป็นส่วนผสมครับ นี่ครับการใส่แล้วแต่ความพอใจนะครับ อันนี้เป็นสูตรของอองโคลนตมครับ ใส่พอประมาณครับ โอ้โหนี่น้ำปลาครับใส่น้ำปลา
หน่อยนะ
น้ำปลาเติมปลาร้าจักหน่อยครับอ๋องโคลนตมบอกว่ายังไม่พอครับ ยังไม่ถึงรสชาติ นี่ครับ นี่ครับ ของเด็ดครับขาดไม่ได้ครับของอีสานบ้านเราครับผักอีออมครับ นี่ครับมาล้างก่อนครับ
ใช่ครับผักขะแยงนะ
ของโคลนตมมาล้างครับ นี่ครับผม
พนมรุ้ง
นำผักอีออมครับมาใส่เลยครับ โอ้โหเป็นไงครับเพื่อนๆเริ่มแล้วครับ
เอาผงนัวใส่ผงนัว
ครับผมตอนนี้ใส่ผงนัวนะครับ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
ภาษาไทยเรียกว่าผงชูรสครับภาษาลาวเรียกว่าผงนัวครับ ใส่ไปเลยครับ พอประมาณครับแล้วแต่ความชอบโอ้โหเป็นไงครับเพื่อนๆน่ากินมากเลยครับ นี่ครับผมคลุกเคล้าให้เข้ากันครับผสมกันสุดยอดเลย
มงเออซีม
โอ้โหครับอ๋องโคลนตมลงทุนชิมเลยครับ ยังไม่สุกนะครับนี่ ลาวแท้ๆครับลาวแท้ๆเขาชอบกิน
เป็นโตเลย
ของดิบครับลาวแท้ดูหน้าไว้ครับอ๋องโคลนตมครับลาวแท้
สุดยอดครับ
โอ้โหนี่ผมมันปิด
ครับ
ขาดไม่ได้ครับวันนี้ ใส่เยอะ
ตอนนี้ พ่อครัวเราบอกว่าขาดไม่ได้ครับ ลูกโดดพริกลูกโดดโอ้ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันครับ
ลูกโดด
เอากระเทยไหม
เราไม่ใช่ลูก
มันต้องมีกระเทยด้วยนะเอ้ยกระเทียม
อีสานเหมือนเขาครับ เราเอาสูตรจากเขาไปใช้ได้ครับ นี่ครับ อีสานแท้ๆครับ นี่ครับผมใส่ลูกโดดเข้าไปครับ โอ้หนาฐานนี่ยังไม่สูงนะครับ ยังไม่ได้ไป เปิด
ไปอุไปอุไปอุ
เตาเปิดไฟไปอุบเลยนะครับเนี่ยภาษาเราเรียกว่าอุบครับ
เดี๋ยวเอาน้ำล้างคุกก่อน
อุบปลาซิว
อุ
อุปลาซิวหรืออุบปลาซิวครับ
โมเมนต์ปลาซิวเนี่ยปลาขาวน้อย
แต่นี่คือปลาขาวน้อยนะครับ เพราะว่าปลาซิวหาไม่ได้ อาหารแบบฉบับอีสานครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นปลาซิวนะครับ ขอให้เป็นปลา
เอาใส่น้ำล้างคุก
ล้าง
น้อย
ไป
ครกแล้วครับเทใส่ด้วยนี่รสชาติสุดยอด
ๆนี่ครับ ใส่น้ำนิดหน่อยครับคลุกคลิกคลุกคลิก
เดี๋ยวเอาเตาแก๊สมา
ขั้นตอนเด็ดเลยครับนี่
เสียบปลั๊กยังไม่เสียบปลั๊กเลย
ของ อ๋องโคลนตมครับ หลังจากที่คลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆกับปลาเรียบร้อยครับนี่ ขั้นตอนเด็ดก็คือการนำปลามาใส่กับหม้อครับ เพื่อทำการ
ทำให้เสร็จ
อุปลาครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยปลาซิวจะเยอะครับเขาจะว่าอุปลาซิวครับ แต่สมัยเนี้ยปลาซิวค่อนข้างจะหายาก
เพราะว่าเจ
ก็เลยเป็นอาจจะเป็นปลาเล็กปลาน้อยแทนปลาขาวตอนนี้จะเป็นปลาขาวน้อยครับนะครับ
อนกปากห่างเอาไปกินหมด
สดๆเลยครับนี่ เอามาจากลำห้วยก็
เฮ้ยเอาที่มาหักปลั๊กนี่ออกที่นี่
ส่งตรงถึง พ่อครัวอ๋องโคลนตมเลยครับนี่
มันเสียบเพราะเขานี่นะ
ทำสดๆครับ
ทีมเรามีที่ไหนน่ะกองช่างไม่มีเครื่องมือก็ได้มีแต่นัก
สดๆครับ
หักออกถึงโลดนี่นะ
ตอนเอามาใหม่ๆปลายังดิ้นอยู่เลยครับแต่พอดีว่า
ถ้ามันมีสามตาเนี่ยนะ
มาถึงนี่ก็สลบน็อกไปครับ แต่การันตีว่าปลาสดครับ วันนี้เรากินปลาสด ปลาไม่ค้างวันครับเพื่อนๆ
ปลาไหลลงจากลงโต่ง
โอ้โหหอมมากเลยครับ
ปลาลง
หอมเลยมันจะเปิดหมดไฟ
นี่ครับ วันนี้ใช้
หอมเครื่องปรุง
กระทะไฟฟ้านะครับ ในการประกอบอาหารครับ
เพราะว่ามันจำเป็น
นี่ครับ เปิดไฟแล้วครับ
ตามหลักความจริงต้องเตาถ่าน
ครับ
ปิดนะครับ
นี่ครับปิดเลยครับ นี่ครับดูครับ ขั้นตอนการอุบปลาครับ
เดี๋ยวต่อไป
ครับ ตอนนี้10 นาทีแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวรอประมาณสัก5 นาทีครับ น่าจะได้ เดี๋ยวจะเอาออกแล้วครับ
เอาทอดด้วยเหรอ
เดี๋ยวเรามาดูหน้าตานะครับ เวลา15 นาทีเนี่ย หน้าตาจะเป็นยังไงครับ น่าทานขนาดไหน
กินอร่อยแต่เฉพาะหน้านี้แหละลาว
ช็อตเด็ดนี้พลาดไม่ได้เลยครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวข้าวอะไรจะไปสู่ปลาช่อนใหญ่มาให้กิน
ดูขั้นตอนครับ
ไม่ใช่เปิดหม้อ
ตอนนี้สุกแล้วนะครับ นี่15 นาทีแล้ว โอ้มาดูขั้นตอนครับเพื่อนๆ
นี่
โอ้ยหอมมากเลยครับ สุดยอดเลยครับ
เข้าไป
ดูครับดูกลิ่นครับกลิ่นครับ
เปิดหม้อนี่
เปิดหม้อครับ
หม้อนี่
ผอคลังครับผอคลังครับต้องมาดูครับกลิ่นวิ่งไปถึงกองคลังเลยครับนี่ กลิ่นหอมมากครับนี่ไปถึงกองคลังเลยครับ อยู่ไกลประมาณ500 เมตรยังไปถึงครับสุดยอดจริงๆครับ สูตรของคุณอ๋องโคลนตมครับ
ฝากติดตาม ช่องอ๋องโคลนตมเลยนะครับ
ฝากติดตามนะครับนี่ครับเด็กพนมรุ้งถิ่นอีสานบ้านเราครับ คนง่ายๆครับหากินง่ายๆหาอยู่หากินครับ ช่องเขาครับ อยู่กับดินกินกับดินครับ โอ้ นี่ครับคนนี้ครับ
อยู่กับส้มกินกับ
แล้วครับนี่ขั้นตอนการตักครับโอ้โหร้อนๆ เป็นตาแซ่บครับเพื่อนๆน้ำลายไหลแล้วตอนนี้
โอ้ยหอม
หอมครับ
โอ้ยกินถึงอยู่แล้ว
ปลาเยอะแยะเลย ไอ้นี่
ตอนใหญ่ๆเลยครับนี่ ปลาสดๆจากห้วย
อ้าว
หอมมากเลยครับ เพื่อนครับ
ตรงนี้แหละบรรยากาศดี
พอครั้งครับกินจกกับข้าวเหนียวร้อนๆครับนี่ แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
โอ้ยขนาดพ่อครัวยังห้ามใจไม่ไหวครับนี่ เจ้าของสูตรนะครับเนี่ย ห้ามใจไม่ไหวมากินเองครับนี่
โอ้ยมาเด้อ
ข้าวเหนียวร้อน
ๆเด้อพี่น้องแซ่บครับ
โอ้ยดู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 สีหน้าคนกินครับ สีหน้า
แซ่บครับ
พ่อครัวครับ
มาโดมาโด
นี่ครับดูการกินครับ
ทำยังไง
ดูครับ ดูสีหน้าเลยครับโอ้ยนี่พ่อครัวนะครับนี่
สุดยอด
พ่อครัวยังขนาดนี้แล้ว คนกินจะขนาดไหนครับนี่
ปลาอร่อยอยู่
แซ่บแซ่บหลาย
ปลาสดๆจากห้วยอะไรนะครับ
น้ำมันลงเดี๋ยว
วาง แล้วเก็บไปวางเก้าอี้ เก้าอี้ก็เห็นนะ นั่น
เป็นตาแซ่บครับเป็นตาแซ่บ
ข้างในนั่นแหละ
หลายแซ่บหลาย
ดูครับเพื่อนๆครับโอ้โหนี่ครับ
เอาไปถุงเลย
ดูกลางครับนี่
อยู่กลางพอแซ่บหลาย
แซ่บหลายครับ
กินกลางมันด้วยเนี่ย
แซ่บอีหลีครับ
หมดไป
อุ๊บปลาสูตรอ๋องโคลนตมครับ
ข้าวเหนียวไปสองห่อแล้ว
ดูสารรูปครับของเจ้าของ <laughs> เจ้าของสูตรครับ
เอาไปถุงเลยเนี่ย
เข่ามดดุ้งครับนี่เข่าเหนียวร้อนๆครับ
แซ่บหลาย
โอ้ย
เว้ยสมาธิก็
กลิ่นหอมไปถึงหมู่บ้านของสมาชิกครับนี่กลิ่นแรงมากเลยครับสุดยอดเลย อดใจห้ามไม่ไหวครับวิ่งมากินถึงที่ทำงานครับ ข่าวยามเที่ยงนะครับอันนี้เป็นเวลาเที่ยงนะครับที่เรากินกันครับ
ข่าวยามเที่ยง
ครับผมเดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็ไปทำงานต่อครับแต่ถ่ายให้เพื่อนๆดูว่านี่คือเวลาเที่ยงนะครับ
กินอย่างนี้นะครับ
นี่นะครับดูครับโอ้นี่ครับพ่อครัวครับ
แซ่บ
แซ่บอีหลีครับดูหน้าตาครับ